สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาโจโจภาค 9 โจโจแลนด์ตอนที่ 14 นะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว แล้วต่อจากนั้นพวกโจดิโอก็ได้นั่งรถเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ก็เลยอนุมานได้ว่าพวกโจดิโอได้ตอบรับข้อเสนอของเมอร์ลิวเรียบร้อยแล้ว พาโคขับรถไปดูแผนที่ไป ส่วนโจดิโอก็นั่งดูคลิปของ Shinzomaru X อยู่ในมือถือ ดราโกน่าแต่งหน้า อุซางิกินแฮมเบอร์เกอร์ ส่วนชามิงแมนก็ดื่มน้ำ เดินทางกันมาได้สักพัก ในที่สุดพวกเขาก็ถึงจุดหมาย รถของพวกโจดิโอมาจอดอยู่ที่หน้าอาคารแห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนเป็นสถานที่ทางราชการ ดราโกน่าเปิดประตูรถลงมาก่อน ส่วนอุซางิกับชามิงแมนค่อยเดินตามลงมา ส่วนโจดิโอกับพาโคก็ยังอยู่ในรถ พอชามิงแมนปิดประตูพาโคก็ขับรถออกไป ตอนนี้พวกโจดิโอแยกกันเป็น 2 กลุ่ม ทีมดราโกน่าเข้าไปในอาคารเพื่อปฏิบัติการ ส่วนพวกโจดิโอก็ไปซุ่มรอเพื่อที่จะขับรถมารับ หลังจากที่พวกดราโกน่าเสร็จภารกิจ ก็ไม่แน่ใจว่าอุซางิกังวลใจอะไรอยู่ พอเขาเข้าไปในอาคารเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากจนเผลอสะดุดหกล้ม แล้วก็ทำอาหารที่ถือเข้ามาหกเลอะไปทั่วพื้นอาคาร ดราโกน่าทำตาดุใส่ แล้วก็ต่อว่าว่านายเอาอาหารเข้ามาทำไม อุซางิบอกว่าฉันขอโทษ แค่สะดุดหกล้มนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ถึงแม้อุซางิจะคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่ตอนนี้รปภตัวใหญ่ 3 คนก็ได้เดินมาหาพวกดราโกน่าแล้ว แล้วตอนนี้เนื้อเรื่องก็ได้เล่าย้อนกลับไปตอนที่เมอร์ลิวกำลังยื่นข้อเสนอให้กับพวกเด็กๆ เมอร์ลิวบอกว่าถ้าที่ดินของบริษัทฮาวเลอร์มันเข้าไปยากนัก พวกเราก็ยึดที่ดินของมันมาเป็นของพวกเราซะเลยจะได้เข้าไปค้นหาเข้าไปทำอะไรได้อย่างสบายใจ เมอร์ลิวได้อธิบายให้พวกเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับคอนเซปต์ของเอกสารสิทธิที่ดิน เมอร์ลิวใช้เวลาประมาณ 3 หน้ากระดาษ แต่เหมือนพวกโจดิโอก็ยังงงๆ แต่ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าคนที่เป็นเจ้าของที่ดินก็คือคนที่มีชื่ออยู่บนโฉนดที่ดิน แล้วการที่จะขโมยที่ดินก็ต้องไปที่กรมที่ดิน มันก็เลยแปลว่าตอนนี้พวกดราโกน่าอยู่ที่กรมที่ดินนั่นเอง เมอร์ลิวสั่งให้พวกดราโกน่าเอาหินลาวาไปสัมผัสกับโฉนดที่ดินที่บริษัทฮาวเลอร์ครอบครองอยู่ แน่นอนว่าถ้ามองจากภายนอกแค่เอาหินไปสัมผัสกับโฉนดที่ดิน เรื่องแค่นี้มันไม่ผิดกฎหมาย แต่เมอร์ลิวก็ได้ย้ำว่า แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าทิ้งร่องรอยอย่าทิ้งหลักฐานที่ว่าพวกเธอได้ไปที่กรมที่ดินให้ใครเห็นเด็ดขาด แต่ตอนนี้อุซางิได้ทำตัวให้เป็นจุดสนใจไปเรียบร้อยแล้ว อุซางิบอกพวกรปภว่า ผมกำลังจะเดินเอามันไปทิ้งที่ถังขยะตรงโน้นพอดีแต่ดันมาสะดุดหกล้มซะก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดอาหารที่ผมทำเลอะให้เอง ซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกรปภก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็เดินจากไป แล้วถึงแม้อุซางิจะพูดจาเอาตัวรอดมาได้แต่ดราโกน่าก็ยังไม่พอใจอยู่ดี เพราะเมอร์ลิวได้ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าให้มีใครรู้ว่าพวกเขาได้มาที่กรมที่ดิน แต่อุซางิก็บอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกมั้ง พยานบุคคลมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วอุซางิก็เปลี่ยนเรื่อง อุซางิถามดราโกน่าว่า แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือพวกเราจะเอาหินลาวาไปสัมผัสกับโฉนดที่ดินยังไงเนี่ยสิ แล้วดราโกน่าก็ตอบว่าง่ายมากๆ ก็ใช้วิธีที่มันปกติถูกต้องนี่แหละ พอพูดจบดราโกน่าก็ทำบัตรประชาชนปลอมให้กับชามิงแมน แล้วชามิงแมนก็ใช้ Stand เปลี่ยนหน้าของตัวเองให้ตรงกับหน้าคนในบัตร แล้วชามิงแมนก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะขอดูโฉนดที่ดิน ดราโกน่าบอกอุซางิว่า ที่กรมที่ดินไม่ว่าใครก็สามารถขอดูโฉนดที่ดินได้ว่าที่ดินตรงไหนเป็นของใครแล้วดราโกน่าก็บอกอุซางิว่าตอนนี้หน้าที่ของนายก็คือไปเปลี่ยนภาพในกล้องวงจรปิดซะแล้วพอได้ยินคำสั่งอุซางิก็รีบให้มัตเตะคุดาไซแปลงร่างเป็นกล้องวงจรปิดอุซางิสงสัยว่าต่อให้โฉนดที่ดินมันมาอยู่กับพวกเราแต่ชื่อของเจ้าของมันก็ยังเป็นคนอื่นไม่ใช่เหรอดราโกน่าตอบว่าหลักการทำงานของหินลาวาฉันเองก็ยังไม่เข้าใจแต่ไม่ว่ายังไงถ้าหินลาวาสัมผัสถูกโฉนดแล้วที่ดินมันก็ต้องมาเป็นของพวกเราอย่างแน่นอนเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยแต่แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่สาวผมบ๊อบบอกกับชาร์มิงแมนว่าเชิญใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ค้นหาโฉนดที่ดินที่ต้องการได้เลยแบบนี้ก็เลยแปลว่าพวกเขาจะไม่ได้สัมผัสกับโฉนดตัวจริงแต่ชาร์มิงแมนก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีชาร์มิงแมนบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นคุณครูส่วนดราโกน่ากับอุซางิก็เป็นนักเรียนของเขาเขาพาเด็กสองคนนี้มาดูโฉนดตัวจริงเพื่อที่จะได้ไปทำรายงานเจ้าหน้าที่สาวไปคุยกับหัวหน้าของเธอแล้วเธอก็มาบอกกับชาร์มิงแมนว่าจะอนุญาตให้ดูโฉนดตัวจริงก็ได้แต่ได้แค่ดูเท่านั้นห้ามสัมผัสเธอจะเป็นคนไปหยิบโฉนดมาให้ดูเองมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยตลอดเวลาแถมห้ามสัมผัสกับโฉนดด้วยตัวเองสถานการณ์เป็นแบบนี้ตอนแรกชาร์มิงแมนก็คิดว่าจะมีปัญหาซะแล้วแต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีเกินคาดดราโกน่าที่นั่งอยู่ข้างๆอุซางิแกล้งทำเป็นตาไม่ดีแล้วก็ชะโงกหน้าเข้ามาดูแล้วก็ให้หินลาวาที่อยู่ในแผ่นที่หน้าอกของเธอไปสัมผัสกับโฉนดแบบเนียนๆเจ้าหน้าที่เปิดโฉนดให้อุซางิดูไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆหินลาวาก็เกิดสั่นแล้วโฉนดทั้งหมดก็ลอยขึ้นมาดราโกน่าก็เลยรีบเอาหินลาวาออกห่างจากโฉนดแล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรเธอแค่คิดว่าคงมีใครบังเอิญไปเตะโดนขาโต๊ะและแล้วภารกิจครั้งนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีพวกดราโกน่ารีบวิ่งออกมาจากกรมที่ดินแล้วอุซางิก็ทักขึ้นมาว่าครั้งนี้พวกเราไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายจริงๆแล้วไม่ต้องวิ่งก็ได้มั้งอุซางิเอามือกุมท้องแล้วก็บอกว่าค่อยๆเดินกันเถอะฉันรู้สึกปวดท้องสงสัยอาหารที่กินเข้าไปก่อนหน้านี้มันจะไม่ค่อยดีชาร์มิงแมนหันไปถามอุซางิว่าจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกพวกโจดิโอมาแล้วนะแล้วเขาก็เห็นว่าตอนนี้อุซางิกำลังลงไปนอนอ้วกอยู่กับพื้นอาการของอุซางิตอนนี้ดูไม่ดีเลยเขาเหมือนคนที่เกิดอาการอาหารเป็นพิษแบบเฉียบพลันแต่พอชาร์มิงแมนเดินเข้าไปดูใกล้ๆเขาก็ได้เห็นว่าสิ่งที่อุซางิคายออกมาจากปากไม่ใช่อ้วกแต่มันเป็นเหมือนกับกลุ่มควันชาร์มิงแมนเข้าไปปลดกระดุมเสื้อเพื่อที่อุซางิจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดแล้วเขาก็ได้เห็นว่าที่คอของอุซางิมีเกล็ดแปลกๆขึ้นอยู่เต็มไปหมดชาร์มิงแมนผงะด้วยความตกใจแล้วก็รีบถอยหลังออกมาเขาสงสัยว่าอุซางิจะเป็นโรคติดต่ออะไรสักอย่างชาร์มิงแมนถามดราโกน่าว่าอุซางิมีโรคประจำตัวหรือเปล่าดราโกน่าตอบว่าไม่รู้เพราะจริงๆแล้วเธอก็รู้จักกับอุซางิก่อนชาร์มิงแมนแค่ไม่กี่วันดราโกน่าตัดสินใจที่จะโทรเรียกรถพยาบาลแต่ชาร์มิงแมนก็ได้ห้ามไว้ชาร์มิงแมนบอกว่าถ้าทำแบบนั้นพวกเราก็จะทิ้งหลักฐานเอาไว้เต็มๆว่าพวกเราเคยมาที่นี่ซึ่งแน่นอนว่ามันดีกว่าการปล่อยให้อุซางิตายแต่ประเด็นก็คือตอนนี้พวกเขายังไม่รู้เลยว่าอาการที่เกิดขึ้นกับอุซางิมันเป็นเพราะโรคประจำตัวจริงๆหรือเปล่าบางทีอุซางิอาจจะถูกศัตรูโจมตีเข้าให้แล้วก็ได้ชาร์มิงแมนก็เลยโทรเรียกพวกโจดิโอแทนแล้วตอนนี้พวกโจดิโอก็ได้มาถึงที่หน้ากรมที่ดินแล้วและแล้วโจโจแลนด์ตอนที่ 14 ก็ได้จบลงติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop. Like ooh, hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti like, confetti like, confetti like. 1980, purple Mustang. I'm feeling myself tonight. Yeah, I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. There's so much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop. Like ooh, hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise.